สวัสดีครับ พบกับ Expert อันจากทีม Seller Education นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสิ่งที่ช่วยเพิ่มยอดขายกับทางร้านนะครับ ด้วยเครื่องมือทางการตลาดที่ชื่อว่า Add-On Deal ครับผม มากดติดตามทุกช่องทางของเราได้ทั้ง Facebook Page อาจารย์ Shopee และ Facebook Group Shopee University Thailand อีกทั้งลงทะเบียนเรียนออนไลน์แบบสดๆ ได้เลยที่ศูนย์การเรียนรู้ผู้ขายใน Seller Center และกด Subscribe ช่อง YouTube Shopee University Thailand เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ มาติดตามกันได้เลยนะครับ Add-On Deal นะครับเป็นการขายสินค้าโปรโมชั่นพร้อมมอบส่วนลดพิเศษให้กับทางลูกค้า เมื่อซื้อสินค้าอื่นเพิ่มเติมนั่นเองนะครับช่วยให้ร้านค้าสามารถขายสินค้าได้มากกว่า หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่งคำสั่งซื้อด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการสร้าง Add-On Deal กันนะครับ แต่เบื้องต้นขอแนะนำนิดนึงครับผมสำหรับสินค้าที่จะมาทำ Add-On Deal นะครับควรเป็นสินค้าที่สามารถใช้ร่วมกันได้ หรือว่าจัดเป็นเซตได้ อย่างเช่นครีมกันแดดกับลิปสติกนะครับน้ำยาถูพื้นกับไม้ถูพื้นนั่นเองนะครับเบื้องต้นนะครับผมการสร้าง Add-On Deal เนี่ยเราต้องเข้ามาที่ Marketing Center ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเลือกมาที่ Add-On Deal นะครับ หากเรายังไม่มี Add-On Deal เนี่ยเราสามารถคลิกที่สร้าง Add-On Deal ได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับผมจะปรากฏหน้าต่างของการสร้างโปรโมชั่นส่วนลดใหม่นะครับซึ่งระบบเนี่ยจะให้เราเลือกก่อนว่าประเภทของโปรโมชั่นที่เราจะสร้างเนี่ยเป็นประเภทไหน ซึ่งมีให้เลือก สอง ตัวเลือกด้วยกัน นั่นก็คือส่วนลดสินค้ารองและก็สินค้าฟรีนะครับหากแต่ก่อนเนี่ยเรามีการใส่สินค้าฟรีให้กับทางลูกค้าอยู่แล้วนะครับสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้เลยนะครับผมสำหรับ Add-On Deal สินค้าฟรีนะครับแต่วันนี้จะขอแนะนำเป็นการสร้างส่วนลดสินค้ารองกันให้ดูก่อนนะครับผม เมื่อเราคลิกที่โปรโมชั่นส่วนลดสินค้ารองเสร็จแล้วนะครับระบบจะให้ใส่ชื่อของโปรโมชั่นนะครับเราสามารถระบุไปได้เลยนะครับว่าเราจะใช้ชื่อโปรโมชั่นอะไรนะครับเพราะว่าจะมีแค่ร้านค้าเท่านั้นที่เห็นข้อมูลนี้นะครับต่อมานะครับผมจะเป็นการใส่ระยะเวลาของโปรโมชั่นนั่นก็คือระยะเวลาของการเริ่มโปรโมชั่น Add-On Deal และเวลาสิ้นสุดของ Add-On Deal นั่นเองนะครับระยะเวลาของการสร้างโปรโมชั่น Add-On Deal นะครับผมจะต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ชั่วโมงนะครับต่อมานะครับข้อจำกัดของการซื้อสินค้ารองนะครับเราสามารถใส่ระบุจำนวนได้เลยนะครับว่าจะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อสินค้ารองได้กี่ชิ้นนะครับเสร็จแล้วนะครับผมกดบันทึก ต่อมานะครับผมระบบจะให้เราเลือกสินค้าหลักก่อนนะครับผมการเลือกสินค้าหลักเนี่ยก็คือกดที่เครื่องหมายบวกแล้วก็เพิ่มสินค้าหลักได้เลยนะครับการทำโปรโมชั่นไม่ควรเพิ่มสินค้าเนี่ยมากเกินไปนะครับเพราะว่าจะทำให้สินค้าเนี่ยดูไม่น่าสนใจนั่นเองนะครับ หากเราต้องการปิดสถานะของสินค้าหลักนะครับเราสามารถเลือกปุ่มสีเขียวให้เป็นสีเทาได้เลยครับ และหากเราไม่ต้องการให้สินค้านี้เป็นสินค้าหลักแล้วเราสามารถกดเครื่องหมายถังขยะเพื่อลบสินค้านี้ออกจากสินค้าหลักได้เลยนะครับ ย้ำให้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหากเราไม่กดบันทึกก่อนระบบจะไม่ให้เราเลือกสินค้ารองได้นะครับต่อมานะครับผมจะเป็นการเพิ่มสินค้ารองนั่นเองนะครับสินค้ารองในที่นี้นะครับขอแนะนำว่าควรเป็นสินค้าที่เหมาะสมกับสินค้าหลักนั่นเองนะครับอย่างเช่นที่เคยได้กล่าวไปตั้งต้นแล้วนะครับว่าควรเป็นสินค้าที่สามารถใช้ร่วมกันได้หรือว่าจัดเป็นเซตได้นะครับในที่นี้ก็เลยจะเลือกเป็นในส่วนของตุ๊กตาแล้วก็หมอนรองคอนะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูนะฮะหลักของการเลือกสินค้ารองนะครับผมเราอาจจะดูจากยอดขายดูเป็นต้นด้วยก็ได้นะครับผมซึ่งเราสามารถกดนะครับผมในตรงที่เป็นยอดขายนะครับเพื่อที่จะให้แสดงว่าสินค้าชิ้นไหนเนี่ยมียอดขายเป็นอันดับต้นๆนะครับเมื่อคลิกขึ้นมาแล้วระบบจะเรียงตามลำดับยอดขายให้เราดูนะครับเสร็จแล้วกดยืนยันนะฮะเมื่อเราได้สินค้ารองมาแล้วนะครับผมในที่นี้เราจะต้องทำเป็นโปรโมชั่นส่วนลดใช่ไหมครับในส่วนนี้นะครับเราสามารถที่จะตั้งค่าทีละเป็นรายชิ้นก็ได้นะครับผมอย่างเช่นใส่ราคาลงไปเลยนะฮะหรือว่าเราต้องการที่จะทำเป็นแบบ mass upload หรือว่าทำเป็นชุดนะครับเราก็ติ๊กที่เครื่องหมายตัวเลือกสินค้าได้เลยนะครับสมมุติว่าในที่นี้เราจะลดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วขึ้นแล้วกดที่อัปเดตทั้งหมดครับเพียงเท่านี้นะครับผมระ ระบบก็จะไปลดราคาให้กับสินค้าทั้งหมดที่เราเลือกเป็นสินค้ารองที่ลดไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ให้หมดเลยครับและที่สำคัญนะครับผมสินค้ารองเราจะต้องมีการเปิดสถานะของสินค้ารองด้วยนะครับผมโดยที่เราสามารถคลิกเปิดนะครับผมทีเดียวนะครับก็จะมีการอัปโหลดกับทั้งหมดได้เลยนะครับเมื่อเราได้สินค้ารองที่เราพอใจแล้วนะครับแล้วรวมไปถึงตั้งค่าโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องทำการกดบันทึกก่อนนะฮะเมื่อกดบันทึกเสร็จแล้วนะครับผมเรามาตั้งค่าการแสดงผลสินค้ารองกันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าเราจะมีเครื่องหมายติ๊กอยู่ใช่ไหมครับผมตรงนี้นะฮะเราสามารถคลิกนะครับผมเพื่อให้สินค้าตัวนี้ออกไปจากสินค้ารองก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ติ๊กเข้ามาใหม่นะครับเสร็จแล้วนะครับผมกดบันทึกได้เลยนะฮะ เราสามารถกลับมากดย้อนดูได้อีกทีหนึ่งนะครับว่าสินค้าหลักที่เราเลือกไปเนี่ยคืออะไรนะครับและสถานะของสินค้าหลักเนี่ยเปิดอยู่หรือเปล่านะครับเป็นการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าราคานี้จะเป็นราคาที่เราให้เป็นโปรโมชั่นส่วนลดสำหรับลูกค้านะครับหากทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราสามารถกดยืนยันได้เลยนะครับระบบก็จะขึ้นว่าสำเร็จนะครับผมเพียงเท่านี้ก็เป็นการสร้าง Add on deal เรียบร้อยแล้วครับ เรายังมีสาระความรู้ต่างๆอีกมากมายนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอันต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ